ในวันที่เทพทั้งสามคนได้มาพบกันตัวบัคจากสามเซิร์ฟ อุบะอุบะดิเลเวกาและ วี เอ็น เอ็ม เอ็กซ์ ราด ในโหมดดวลข้ามเซิร์ฟหรือเขตสื่อไรที่สุด ก็ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการตีกันของทั้งสามคนนี้นะครับ ก็เริ่มจากคู่แรกนะก็จะเป็นคุณดิเลเวกาเจอคุณอุบะอุบะนะครับ ก็เปิดก่อนด้วยโซนิกของฝั่งคุณดิเลเวกานะครับปาใส่โซนิกของคุณอุบะอุบะไปครับ แล้วก็ยุงไล่ตีไปครับโซนิกตายไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวอชด็อกแมนนะครับ ปาดไปครับแถวหน้า ยังไม่เข้านะแต่บล็อกลูกไฟไปได้ แล้วก็ยุงไล่ตีครับ แล้วก็เลื่อนหินไฟฟ้าจากทัตสึมากินะครับ ก็ทำให้ลูกไฟครับหายไปเลยนะครับ ฝั่งของคุณอุบะอ่ายังครับไล่ตีก่อนแล้วฝั่งอุบะปาดขึ้นไปครับ ใส่ยุงครับ แต่ไม่เข้านะครับ แล้วก็วอชด็อกแมนครับ ulti ขึ้นไปบ้างครับบล็อกลูกไฟไปได้นะครับ แล้วก็ยุงไล่ตีครับ บูบอมของฝั่งคุณอุบะครับ ตีธรรมดาไปครับ แล้วก็ยุงไล่ตีครับ ยุงของฝั่งคุณดีเลเวก้าตีธรรมดาไปครับ โกเอสึของฝั่งคุณอุบะนะครับ ตอกส้นไปครับ ปูบอมครับ อ่ายังครับลุงยุงไล่ตีครับ แล้วก็ปูบอมครับจิ้มธรรมดาไปครับ ไล่ตีครับ แล้วก็อัศวินจากกลของฝั่งคุณอุบะครับ ปาดไปครับ อ๋อแต่อ๋อไม่มีทันนะครับทำให้ปาดธรรมดามาครับ แล้วยุงไล่ตีครับ ฝั่งของดีลีเวก้าครับอย่าน้อยหน้าครับ ปาดไปฮูสามดาวครับจังหวะนี้ห้าล้านนะครับ ยังไม่ตายสักตัว แต่เจ็บหมดเลยนะครับ เทิร์นที่สองครับ โซนิกก็ปาดใส่ยุงเน้นๆไปครับ ค่อนข้างเจ็บเลยนะครับ แล้วก็ยุงไล่ตีไปครับ ยุงจะตายนะครับ แล้วก็วอชด็อกแมนครับ ulti ครับบล็อกลูกไฟสามลูก ก็ยังไม่เข้านะครับ แต่บล็อกลูกไฟได้ แล้วก็ยุงไล่ตีไปครับ แล้วก็ทัตสึมากิครับ เลื่อนหินลอยฟ้าครับ ลูกไฟก็โดนหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ยุงของฝั่งคุณอุบะครับ เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้วครับ ปาดไปครับ ใส่ยุงของคุณดีเลีย ไม่เข้านะครับ แล้วก็วอชด็อกแมนติดตามต่อครับ บอลลูกไฟไปได้นะครับ แล้วก็ยุงไล่ตีไป แล้วก็ปูบอมครับ จิ้มธรรมดาไปครับอ๋อไม่ครับ ulti แล้วรอบนี้ แล้วก็ยุงไล่ตีไปครับ โล่แตกแล้วนะครับสำหรับของหมาเฝ้าบ้าน ยุงก็ตีธรรมดามาครับ ก็สื่อตีธรรมดาไปครับ แล้วก็ยุงไล่ตี ปูบอมครับ จิ้มธรรมดามาครับ พร้อมกับส่งยุงมาไล่ตีอัศวินจากโกนครับปาดอาวุธสามดาวขึ้นไปบ้างครับ แต่โหสองล้านนะครับ ก็ยุงไล่ตีไปครับ แล้วก็ฝั่งของคุณดีเลเวก้าครับ ปาดขึ้นไปบ้างครับอาวุธสามดาวครับสามล้านนะครับ ยังไม่ตายเหมือนเดิม แล้วก็ยุงไล่ตีบวมไป ก็ยังไม่ตายนะครับ เดินที่สามครับโซนิกครับ ปาดใส่ยุงแดงไปครับ ยังไม่ตายนะครับโอ้โหแต่แล้วเกือบตายแล้วโรล็อกแมนตีไปครับ น่าจะตายแล้วครับเพราะมีเลื่อนทีมทำลายป้ายครับ เลือดยุงแดงของคุณอุบะจบไอตายนะครับก็แทบจะไม่มีตัวแบกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเล่นเป็นทีมกำแพงเหล็กครับผม ไล่ตีครับเรียบร้อยครับยุงแดงตายที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็แฟดทะลวงไปครับ พอลูกไฟไป มัดเหล็กไปครับ ยุงตีธรรมดาไปครับผม ตอกส้นไปครับ ก็เนื่องจากยุงครับตายแล้วครับก็ด้วยความที่เป็นคอบวมนะผมขอเร่งเวลาคูณสองแล้วนะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับก็ ขอไปเร่งเวลาคูณสองครับ อัศวินจักรกลของฝั่งดีเลเวก้าครับปาดไปครับจังหวะนี้ หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแปดล้านนะครับก็ทำให้คุณดีเลเวก้าชนะคุณอุบะได้นะครับ ก็สาเหตุก็น่าจะเนื่องมาจากที่โซนิกของคุณอุบะนะครับโดนโซนิกของคุณดีเลเวก้าล้วงตายนะครับ ก็คู่ต่อไปนะก็เป็นคุณวราดครับเจอคุณดีเลเวก้านะครับ ก็โซนิกของคุณวราดเปิดก่อนนะครับ โหตำแหน่งเขาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็โซนิกปาดไปครับ ก็วัดกันแล้วนะครับว่าทีมใครแรงแล้วก็ถึกกว่ากันนะครับก็จัดทีมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับปูมติดไม่ย่อท้อไปเลยครับสำหรับคุณดีเลเวก้าโซนิกของดีเลเวก้าครับปาดขึ้นไปบ้างครับ โอ้โหไม่ได้ถึงครึ่งครับโล่ไม่แตกด้วยครับ ก็ Watchdog Man นะครับ อ๋อ คุณวาดครับ speed เร็วกว่าดีเลเวก้าด้วยครับ
不愉快。
เลื่อนหินลายฟ้าไปครับ แล้วก็ไล่ตีไปครับผม โอ้โหบวมตายไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งคุณอุบะครับสวนกันไปด้วยแฟตทะลวงครับ แล้วก็ครับทัตสึมากิไม่มีลูกไฟนะครับ นี่ครับ ทัตสึมากิไม่มีลูกไฟนะครับ ทำให้ไม่ได้ออก skill ยุงแดงตีธรรมดาไปครับ น่าเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตีเขาไม่ไม่เข้าแล้วสำหรับฝั่งคุณดีเลเวก้า มาถึงจากกลฝั่งคุณวาดครับ ปาดมาครับด้วยสอง stack ทูสามดาว สามล้านเก้านะครับ ได้ตีโซนิกตายไปเลยนะครับสำหรับฝั่งดีเวก้าครับโซนิกตายไปเรียบร้อยโอ้อันนี้อัศวินจากกลปาดธรรมดาด้วยครับ แต่โรทัสมากิแตกนะอุ้ยถ้าเกิดทัสมากิตะของความคุณวาดตายก็มีเสียวเหมือนกันนะครับ โซนิกปาดใส่ยุงแบบจังหวะนี้ เหลือเลือดปิ่มเดียวยุงไล่ตีไปยังไม่ตายนะครับ ไปทะลวงขึ้นไปบ้างครับสำหรับหมาเฝ้าบ้าน แล้วก็ยุงไล่ตีไปครับแล้วก็เลื่อนหินมันลอยฟ้าครับ
不愉快。
อุ้ยถ้าเกิดโดนสนามพลังตายนี่ก็เศร้านะครับ ยุงไล่ตีไปครับ เรียบร้อยครับยุงของคุณดีเลเวก้าตายที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งของคุณดีเลเวก้าครับแฟลทะลวงขึ้นไปครับ ยังไม่เข้านะครับแต่บล็อกพลังงานไป แล้วก็เลื่อนหินทลายฟ้าต่อครับ
不愉快。消えて。
ก็ยังคงไม่เข้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับด้วยการที่จัดตำแหน่งเหมือนกันเป๊ะนะครับก็ต้องวัดแล้วนะว่าใครแรงแล้วก็ถึกกว่ากันนะครับ ก็ผมจิ้มธรรมดาไปครับ แล้วไล่ตีครับโปรโตแมนติดไมยดอไปครับ อัศวินจากกลครับฝั่งของคุณวาครับปาดครับ ห้าล้านเก้านะว่าหมาพ่อบ้านตายไปเลยครับแล้วก็ยุงไล่ตีทัศมากิตายตามครับของคุณดิเรก้าครับอัศวินจากกลตัวสุดท้ายฝากทำผลงานไว้ก่อนห้าล้านหกนะครับ ก็ยังยืนกันเต็มเลยนะครับ ก็ฝั่งโซนิกนะครับน่าจะปาดแบบ แล้วก็ยุงไล่ตีครับ แล้วก็วอชด็อกแมนครับอันตีครับ เฮ้ย ถึกอยู่เนี่ย
不愉快。消えて。
ทัศมากิอันตีไปครับ หนึ่งล้านนะครับแล้วก็ยุงแดงไล่ตีครับ เรียบร้อยครับผม ก็เป็นฝั่งคุณวาดนะครับชนะดีเลเวก้าได้นะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของดวลข้ามเซิร์ฟในสัปดาห์นี้นะครับ ก็สำหรับศึกดวลข้ามเซิร์ฟในวันนี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับก็ถ้าเกิดชอบก็ ช่วยติดตามนะครับแล้วก็ ช่วยกันไลค์ นะครับเพื่อให้คนอื่นเขาเข้ามาเห็นคลิปของผมนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ยังคงติดตามแล้วก็รับดูรับชมมาเรื่อยๆครับผมครับ